ป๊าดพี่น้องมื้อนี้คือแดดดีแท้ รถกระแลนอยู่มืดมือพี่น้อง พุ่นน่ะ รถคอนวอย รถอีหยังเนาะ โต๊ะจีนบ่ อีหยังนี่ โอ้ รถผ้าใบ สุดปัง โอ้ ร่วมด้วยช่วยกันครับพี่น้อง คนเยอะครับ สวัสดีครับ
นี่เอาครับ
เอาเลยครับ เห็นกินข้าวก็ดีใจแล้ว
ที่เขาได้ก็ดีใจแล้ว ต่อคลิปที่3นะพี่ยังครบ20สถิติเดิม
ใช่
คลิปที่3บอแม่นมาก่อน3รอบแล้วคลิปที่ 3สถิติเดิมก็คือ20นะพี่
ใช่ใช่
20
เมื่อวาน20นะวันนี้อย่าให้หลุดหรืออย่าให้กลาย
วันนี้10แล้วจะ10แล้ว
ไม่เป็นไรแต่คือมาหาหนู3รอบแล้ว หนูนับได้3แล้ว
อันนี้คลิปที่9เลย
เดี๋ยว
คลิปที่9นั่นนี่
วันหนึ่ง
เดี๋ยวมา
วันหนึ่ง20
แล้วแต่ โอ้เจกรมาแล้วพี่น้อง เจกรสวัสดี เป็นยังไงมั่ง ป๊าดข่อยนึกว่าเจ้าบ่มาแล้ว
ว่าอะไรไหนล่ะ
ฮะ
มาคือเก่าแล้วล่ะ
ป๊าด
มากับ
จอยลงบ่นี่
กับบ้านอยู่นี่ข่อยมา
ก็ข่อยเห็นเจ้าในกลุ่ม
ที่หามือเออมันมือก็
จอยลงบ่
จอยจะขอยไปปูจะมันเด้
ไปเฮ็ดหยังอยู่บ้าน
ไปเฮ็ดเวียกบ่ได้พักจักเที่ยปูหมอปูมัน
ปีนี้เฮ็ดแผนกหยังนี่
ก็คือเก่า
ฉากบ่จักคนปีนี้
ไปเลยว่าเดี๋ยว 7-8 คนนี่ล่ะแต่ว่าคันมันว่าคัน
รอเบิ่งฉากก่อนเนาะ
เออรอเบิ่งกันกับเวทีหน้ากันเวทีหน้าคนเอาเห็นเวทีหน้าก็สิ12หมดแล้ว
อืม
มันนั่น50แผ่นพุ่น
ป๊า
คนยื่นออกไปอีกเจ้าบักไก่
ด เอาถาเบิ่ง
เบิ่งน่ะแบบว่าฉาก
มาอยู่นะครับ เจ๊กรมาอยู่นะครับ
ค่ะ
เจอกันวันที่เท่าไหร่เปิดวง
เปิดวงวันที่ 19ไลฟ์สดอยู่ที่นี่แต่วันที่ 20 เปิดวงอยู่ที่สนามบ้าน
ที่เก่าเวลาเดิมเนาะ
สนาม แมนแมน
สุดยอดไปให้กำลังใจเจกรได้เด้อพี่น้อง
จ้า
ครับผม
บาดเลยสวนเจโฮมเจโฮมว่า
เออ
ป่วยอีกแล้วพะนะ
เอาป่วยยังอีก
บ่สบายแล้วพะนะเจ๊กว่าบัดนี้เอาไปเอามา
บ่ได้มาอีก
ปืนแล้ว
อืม
ปืนแล้วก็กำลังถ่ายคลิปถ่ายอย่างเหรียญอยู่พะนะ
แต่ว่าเราดูแลดีขึ้นแล้วมันบ่
แมนแมนแมน
เอาเฮงเฮงปังปัง
คนว่าเป็นห่วงทุกคนล่ะคิดฮอดคักคิดฮอดแฮงจะไปคิดเลี้ยงน้ำนี่ไรจังว่าเป็นคนคิดนะ
แล้วคนคิดหลาย
เอออยากมาหาหมู่เนี่ยก็สิก็คิดจังซี่นะ
เว้าง่ายๆคือเราเป็นโรคซึมเศร้านี่
เออบาดอยากมาหาหมู่เนี่ยคิดฮอดเห็นหน้าหมู่เนี่ยก็อยากมาก็คิดไปเด้อคิดยาวยืดไปเด้อ
เอาสู้ต่อไป
จ้าจ้ามันหมานบ่หวานเฮงๆก็
ซื้อ57ซื้อ
เจ้าก็ซื้อข่อยแท้
ข่อยซื้อหา
7กับ53
แม่นคือกันเขาก็ซื้อสองตัวนี่เลงแหม
เออ
ออก5มาแล้วไหม
8ไปเลยแม่นเนาะ
8
ไปหัว
แม่นแม่นออก57ข่อยได้หลายหลาย
อะไรเพราะอยู่เพราะกินมันบาดมันสากไปเป็น8เนาะ
เอาสู้ต่อไปเท่านั้นนะเฮา
เออจ้า
เอาสู้สู้สู้ปังปัง
จ้าจ้าจ้าขอบคุณค่ะ
นี่ครับพี่น้องครับบรรยากาศนะครับผม เต็มเวทีนะครับ ทีมงานนะโอ้เรือมือนึงเต็มเต็มผุนเลี้ยวนี่ มือนึงสิแล้วบ่ละนี่ บ่
กี่ชั่วโมงนึงกลับมา
แม่นบ่ ตึ๊ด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  ตาเฮาโหลดคลิป โอ้ เจ๊แมว โอ้ สุดยอดเลยเพื่อน ถ่ายอย่างเดียวพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งให้ข่อยแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังอันนี้ เฮ็ดหยังน่ะ โอ้ สุดยอดเลย โอ้ อ่อมลาบแกง
ลาบ
สุดยอดเลย อ่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ตอนนี้เวลา 11 โมงนะครับ 11 โมง 5 นาทีนะครับ กานต์ชัยก็ได้ไปเก้าคลิปแล้ว เออ สิได้พอ 20 บ่ล่ะพี่น้องเอ้ย จะมาลุ้นซอยแหน่เด้อพี่น้อง มาลุ้นซอยประกาศแหน่ โอ้ย ลมเย็นดี แปลกเนาะ ฝนบ่ตกเนาะ ตกก็บ่แฮง อ่ะ พ้อกันใหม่ครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจครับ เบิ่งไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ ครับผม สวัสดีครับผม